สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับนะก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับซองกุญแจซอน Music Studio นะครับมื้อนี้ มีคลิป เพลงฮิต ในขณะนี้มาฝากครับนั่นก็คือเพลงสาวแหล่บ้านนา ของสะหง่า - เซียงหมอ นะครับ เขาได้ฮ้องไว้เนาะเพลงนี้ก็เป็นตาม่วนคือกัน นะครับฟังแล้วก็ม่วน นะ ก็เพลงเนี้ยอีเลียนแบบเสียงพิณ นะครับกับเสียงคีย์บอร์ดท่อนกลางๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คราวนี้มาเบิ้ง นะครับบรรทัดที่1นะครับขออนุญาต เว้าไทยเนาะ บางคนยากอีเหียนแคนนะครับแต่ฟังภาษา ลาวบ่ฮู้เรื่องนะครับหรือฟังภาษาอีสานบ่ฮู้เรื่อง ก็ ได้เว้าไทย นะครับ เพื่อให้เข้าใจ ตรงกันนะครับในการบรรยายเนาะ ครับนะมาดูบรรทัดที่1นะครับ ก็ จะเรียนแบบเสียงพิณนะครับทั้งบรรทัดที่1และบรรทัดที่2เลยนะครับ มาดูบรรทัดที่1นะครับ มีลาลาลาซอนลาลาลามีลาลาลาซอนลาลา แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ มี ข้างซ้าย ลาต่ำ นะครับ ใช้โป้ขวานะครับ แล้วก็ลาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเสียงลาต่ำเนี่ยจะเรียนแบบสายเปล่าของ สายพิณสายที่2นะครับหรือสายกลางนั่นเองนะครับ มีลาลาลาซอนลาลาลามีลาลาลาซอนลาลา นะลองดูนะครับช้าๆนับ1ถึง4 1 2 3 4ได้ไหมครับบรรทัดที่1ไปแล้วนะครับมาดูบรรทัดที่2ครับ ลามีลาลาลาซอนลามีลามีลา นะครับ อีตรง ลามี นะพอลาสองตัวนั้นนะมันจะขึ้นประโยคใหม่นะครับ นะ ลองบรรทัดที่2นะครับ1 2 3 4ได้ไหมครับ ลามีลาลาลาซอนลาลาลามี ลาลาซอนลาลา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูบรรทัดที่3นะครับ ลากตัวลา ลาโดลาโด นะครับ ลูกต่อยนั่นเอง โดโด นะ โดโดมีมีซอนมีเลมีซอยซอนมีมีซอนมีเลนะครับ อันนี้คือบรรทัดที่3นะครับต่อไปมาดูบรรทัดที่4นะครับ มีโดโด มีมีซอนมีเลมีซอนซอน มีมีซอนมีเล ครับเดี๋ยวผมจะปฏิบัติให้ดูนะครับ1 2 3 4ต่อไปมีโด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 เลมีโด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 เล นะครับบรรทัดที่5ครับ นะครับ มีโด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 เลมีโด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 เลมีโด นะครับถึงบรรทัดที่6นะครับ คราวนี้เล่นบรรทัดที่5ถึงบรรทัดที่6ครับ1 2 3 4คราวนี้เราจะเล่นตั้งแต่บรรทัดที่1ถึงบรรทัดที่6นะครับบรรทัดที่6 2ห้องแรก นะครับ1 2 3 4ครับมาดูบรรทัดที่6ห้องที่3จนกระทั่งถึง บรรทัดที่8ห้องที่1นะครับ ก็คือเล่นอย่างนี้ มีมีซอนมีเลโดเลมี มีมีซอนมีเลมีซอนลาซอน มีมีซอนมีเลโดเลมี ลาลาโดลาซอนมีเลโด เดี๋ยวเรามาเล่น ตั้งแต่บรรทัดที่6ห้องที่3จนกระทั่งถึง บรรทัดที่8ห้องที่1นะครับ เตรียมนะครับผมจะนับ1ถึง4 1 2 3 4ได้ไหมครับ มาดูบรรทัดที่8ห้องที่3นะครับผมจะนับ1ถึง4นะครับแล้วท่องไปด้วยกัน1 2 3 4มีมีซอนมีเลมีซอนซอน มีมีซอนมีเลมีโดโด มีมีซอนมีเลมีซอนซอน มีมีซอนมีเลมีโดโด โด โดเลมีเลโด ลองมาเล่นพร้อมกันครับนับ1ถึง4ครับตั้งแต่บรรทัดที่8ห้องที่3ครับ นับ1ถึง4 1 2 3 4 ครับประมาณนี้ นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ นะค่อยๆอ่านค่อยๆฝึกนะครับแล้วก็ไปโหลดโน้ตนะครับได้ที่ คำอธิบายอยู่ใต้คลิปนะครับไปโหลดได้นะครับเดี๋ยวผมจะลง เป็นรูปภาพไว้ นะครับลิงก์ไปหากัน แล้วก็ไปเจอรูปภาพนะครับจะได้ไม่ต้องมีไฟล์อะไรพิเศษมากมายนะครับแค่ไฟล์รูปภาพ นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกุญแจซอน Music Studio ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนแบบตัวต่อตัวนะครับทั้งเบอร์โทรทั้ง ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0635745614 ครับ 0635745614 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ